ขยับไปที่เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตหน่อยค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งที่จับภาพเอาไว้ได้ รถคันนี้ดริฟต์แต่ดริฟต์ในพื้นที่ที่มันไม่ควรจะดริฟต์ยังไงลองดูคลิปค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
ว้าวว้าว
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
มันเป็นอะไร
เฮ้ย
มันต้องการอะไรอ่ะ
ฮะ
เอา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 
ฝรั่งฝรั่ง มันเป็นอะไรวะ
อะไรของมันน่ะ เอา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 
เอ้า ฮะ
บ้าละ
เฮ้ย
ดริฟต์ในพื้นที่ที่ไม่ควรจะดริฟต์เพราะนี่มันคือสี่แยกไฟแดงค่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่คำสุดท้ายบ้าแล้ว บ้าจริงๆ
บ้าไหม
ใช่แล้วโอ้ยเดี๋ยวคือแบบโชว์เหรอต้องการโชว์หรือว่ายังไง
ต้องการอะไร หรือยังไง
หรือมันไม่ได้สิ
เอา
โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชม Facebook Page โหดจังจังหวัดภูเก็ต ดู11 มีนาคมคุณผู้ชม 1 รอบ2 รอบ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเกิดอะไรอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะคำถามเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมใครเห็นก็ต้องร้องถามแบบนี้เพราะคลิปนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลในเพจนะคะโดยเขาระบุข้อความอย่างเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตแชร์คลิปนี้บอกว่าอยากดังจัดให้ครับโตเกียวดริฟต์แยกเกาะแก้วเป็นรถเก๋งสีขาวค่ะดริฟต์รถวนอยู่5รอบบริเวณกลางสี่แยกเกาะแก้วถนนเทพกระษัตรีขาเข้าเมืองตำบลเกาะแก้วนะคะที่ภูเก็ตจากนั้นก็ขับตรงไปทุกคนที่ติดอยู่แยกไฟแดงงงกันเป็นไก่ตาแตกเลย
อืม
สงสัยนะคะว่าเฮ้ยเขาทำไปทำไมอ่ะคลิปนี้พอถูกแชร์ไปคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ ท้าทายถึงขนาดนี้เลยเหรอบางคนบอกแบบนี้ เนี่ยร้อยจริงนะนึกว่าถ่ายหนังจับส่งกลับเลยขับแบบนี้ถ้าชนเด็กนักเรียนหรือเด็กเล็กหรือชาวบ้านจะทำยังไงนี่ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเพจเหยี่ยวข่าวภูเก็ตนะคะคุณผู้ชมก็มีการโพสต์คลิปเดียวกันเนี้ย คันเดียวกันเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะก็ได้มาโชว์ดริฟต์รถ ไม่ใช่แยกเมื่อกี้แล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่แยกเกาะแก้วแล้วนะรอบนี้ไปดริฟต์รถที่บ้านป่าสักถนนบ้านดอนเชิงทะเลตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางค่ะซึ่งจุดเนี้ย คลิปเนี่ยอัดได้9 วินาทีโอ้โหแสดงว่าพี่เหมือนต้องการจะโชว์เปล่าหรือถ่ายทำคอนเทนต์อะไร หลังจากนั้นคุณผู้ชม2เพจ2เหตุการณ์2จุดแชร์ไปตำรวจ ชุดสืบสวนค่ะตามจับกุมตัวได้นะคะเพราะว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
ครับเออ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้น11 มีนาคมตอน 3 ทุ่ม 58 นาทีเจ้าหน้าที่ค่ะมาทราบภายหลัง คือ หลังจากที่ตำรวจสภ.ถลางนี่เขาพบเห็นคุณผู้ชมคันนี้เลยคันนี้เลยนี่
สามารถเห็นป้ายทะเบียนปุ๊บรู้เลยค่ะกไก่ออ่าง2990ภูเก็ตแต่ไม่สามารถติดตามได้ทันเนื่องจากว่ารถคันนี้ขับเร็วมากตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตแล้วก็ชุดสืบภูธรจังหวัดเขาก็เลยติดตามจนพบว่าเฮ้ยรถเจอว่ะแต่คนขี่ไปไหนอ่ะ
อืม
แต่เมื่อคนขับคันนี้เห็นตำรวจ เหมือนขับหนีไปนะคะจนตำรวจชุดจับกุมเขาไล่ติดตามเพื่อจับกุมแล้วก็ระงับเหตุจนไปถึงบริเวณบ้านโบราณภายในซอยนานาชาติ2ค่ะที่เกาะแก้วซึ่งมันเป็นซอยตันคนขับลงจากรถแล้วก็วิ่งหลบหนีการจับกุมเข้าไปในป่ารก ตำรวจก็วิ่งไล่ตามแบบกระชั้นชิดจนจับกุมตัวคนขับและก็ผู้โดยสารเอาไว้ได้ในสภาพที่ทั้งสองคนนั้นไม่สวมใส่เสื้อค่ะสวมเพียงกางเกงขาสั้นและพยายามต่อสู้ขัดขืนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีบาดแผลถลอกนะคะทั้งคนก่อเหตุและก็เจ้าหน้าที่โอ้ดูสภาพสิคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
โอ้นี่ทราบว่าทั้งสองเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นชายผิวสีไม่ทราบชื่อนามสกุล
ครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ
เมา
เอาเหรอ
นี่ไง
กำลังจะถามเลย ที่ทำไปคึกคะนองหรือเมากันแน่ปรากฏเมา
เมาค่ะแล้วพอจับคุมตัวได้เท่านั้นแหละเขาดันไปซอยตันไงพอจับได้เจ้าตัวโวยวายตลอดเลยค่ะชุดจับกุมเนี่ยเขาก็เลยแจ้งว่าเดี๋ยวยูจะต้องถูกดำเนินคดีนะ
อ่า
แต่สิทธิผู้ต้องหาเนี่ยคือ สามารถที่จะมีทนายได้ต่างๆนานาประกอบกับเหตุการณ์ที่ยูทำเนี่ย มันเป็นเวลากลางคืนนะ ดูนะคุณผู้ชมเขายียวนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ยังไงยังไงอะ
แล้วคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะมันมีช่วงหนึ่งที่เขาพยายามแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สิทธิผู้ต้องหาเป็นภาษาอังกฤษผ่านแอปพลิเคชันแปลภาษาแต่ ต่างชาติคู่นี้ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้และก็ยียวนกวนประสาทเอาแต่ร้องเพลงประกอบกับเป็นเวลากลางคืนเร่งด่วนก็เลยไม่สามารถหาล่ามภาษาท้องถิ่นของสองชายคนนี้ได้ดูความวุ่นวายของช่วงนี้หน่อยนะคะ
เออ เดี๋ยวก่อน
คุณผู้ชมพี่ก้าเพลงอะไรคะ
เออครับ ไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
ภาษาอะไรคะ
มีคุณผู้ชมบอกว่าเคดีดหรือเปล่า เออมันดีดดีดไหมหรือไปเสพอะไรมาไหมหรือไปพีอะไรมาหรือเปล่า
ทรงนี้ไปโดนตัวไหนมาต้องถามแบบนี้เลยนะ
เออประมาณนี้อืม
โอ้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องจับมัดแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวพร้อมกับของกลางนะคะมาที่สภ.เมืองภูเก็ตเพื่อตรวจสอบพิสูจน์ทราบบุคคลว่าเป็นใครอะไรยังไงจนสุดท้ายปรากฏว่าพบข้อมูลในสารระบบค่ะตรงกับบุคคลสัญชาติไนจีเรียและก็พบอีกว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตลงวันที่เอาไว้ปี 66 คุณผู้ชมมีวีรกรรมด้วยค่ะ 21 สิงหาคม 66 คือกระทำผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดย การอนุญาตสิ้นสุดลง แล้วก็เรื่องของยาเสพติดคือโคเคนค่ะไว้ในครอบครอง แล้วเขาก็หลบหนีไม่มาพบศาลตามหมายนัด ก็ขาดคดีนั้นนะคะ ตอนปี 66 เนี่ยก็ขาดอายุความไป นะคะเห็นบอกว่ายังไม่ขาดอายุความขออภัย คือจะขาดอายุความวันที่ 4 สิงหาคม ปี 2581 ดังนั้นการรวบตัวเขาในครั้งนี้นอกจากเรื่องของการขับรถประมาทหวาดเสียวในท้องถนนแล้ว ยังจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาเก่าที่เขามีหมายด้วยนะคะ
ครับอืม